อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย อ่ะ หน้าผีหัวกะโหลกมาหน่อย <laughs> ขอให้ได้แบบดีกว่านั้นที่ผ่านมา ตั้งแต่แตก 40,000 มาก็คือ ทุนหด <laughs> หายไปเลยนะ ความปังความแบบ ชื่นมื่น อ่ะทุนมา 2,000 สำหรับ หน้าผีหน้าผี ไปเลยไหม ไปเลยไหม เนี่ย ยังไง ขอ10ทีครับผม อย่างน้อยโอกาส ขอโอกาสแตกนอก ขอโอกาสแน่ไหมเฮ้ ไม่จ่ายเลยวะ ไม่จ่ายเลย ใจจะขาด แทบกั้นหายใจ อ่ะ 1,000 ไม่ได้เรื่องเลย เม็ดร้อย 10 ที โอ้โห โอ้โห พอลดปุ๊บก็มาปั๊บนะ ขอตัวคุณเน้นๆ ปาบปาบ ปาบยังไง เฮ้ยมันก็ โบ๊ะบะขนาดนี้ ช็อตเมื่อกี้น่าจะมีฟรีล่วงนะไม่ล่วงครับผมเหนียวจัด เหนียวเกิน ว่ายังไง เราเธอ โอ้โห ช่วยข้าด้วย สักแน่สักแน่ ฟรีมาสักทีเหอะ ท้อว่ะ ไป เปิดออนะ30ไม้ครับผม อาการท้อมาอีกแล้วทุกคน สวย ปาบเขาให้ โอ้ตายตาย ฟรีช่างเหนียวซะเหลือเกิน สาธุเม โอ้ โอ้โห สุดจะ หน้าผีก็ไม่รอด อุตส่าห์ไปแบบ ไปเกมที่ <laughs> ไม่เคยเล่นก็ไปมาแล้วนะ ก็ไม่มีฟรีครับผม ช่วยข้าด้วย ปาบเขาให้ คิว โอ้โห หมดเวลาของเธอแล้วสิ อีหน้าผี อีหา อีหามึง อีคุ้ย อีผาก เอาจริงไม่รอดว่ะ เกมไหนก็ไม่รอด มันไม่มีฟรีเลยอ่ะ เอ้ย เชี่ย 10 บาท เบ็ด10 บาท เหลือ17 เอาให้กูหน่อย เอาให้กูแน่ อู้ เอว่ะ มาดิ ฮึบ อื้อหือ ใช้คำว่าได้รับโอกาสแบบนี้ดีกว่า อือหือ อือหือ ยังไง โอ้โห ได้รับโอกาสที่ เวลาที่เหมาะสมมาก <laughs> เฮ้ย เอาอีกแน่ ขออีกแน่ สวยครับ เบ็ด10รอคอยมานานแสนนาน อู้ อู้ กีตาร์ไหม โอ้โหย โอ้ เบ็ด10มันช่างดีเหลือเกิน อ่ะ ใช้คำว่าได้รับโอกาสนะครับ อือหือ อ่ะโอเค คือแบบก็สวยอยู่นะ 700 กว่าเลยนะ 779สำหรับเบ็ด10เนาะ เอาไงดีล่ะ คือมันจะหมดอยู่แล้วอะ มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอีกไหม <laughs> เฮ้ย โอ้ย เนาะ แต่ก็อย่าลืมนะเรามาทุน 2,000 บาทครับผม ฟื้นมาได้เพราะเบ็ด10ช่างน่าชื่นใจเหลือเกิน มาดูกันว่าเราจะรอดอีกไหม อู้ ยังไงเน้นๆเน้นได้อีก โอ้โห เบ็ด10ว่ะเพื่อน อู้หูอู้หู หูยังไง มาดิเน้นๆได้ว่ะ ไม่กล้าขึ้นเบ็ดเลยตอนนี้ ขอเบ็ด10เรื่อยๆก่อนละกัน อ่ะไปครับ ออโต้50ทีไม่เคยถึง50นะ ลองดูซิว่ามันจะมาไหม ช่วย อ้าวมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันงอยว่ะเมื่อกี้ มันงอยว่ะอู้ โอ้เมื่อกี้มันงอยว่ะเกือบละ เบ็ด10เรื่อยๆนะไม่มีลดไม่มีเพิ่มแล้วนะ เงียบนะเอ้ยอย่าเงียบดิ ใจไม่ค่อยดีเลย บักคิว10มุ้ยสวย ยังไง ป้าบเขาให้ อ่ะรอลุ้นว่าจะลา จะไหนนะจะไหนนะ <coughs> เดี๋ยว500ว่ะเพื่อน <laughs> อ่ะสู้สุดใจ เฮ้ย สวยครับมา คอมโบมันได้นะ แต่สูงไม่ไหวว่ะ ไปไหม30ไปเลย500สุดท้ายเราต้องแบบ อู้ ปีว่ะ อ่ะไปครับ โอเคครับ สวย มันจะไม่เข้าแล้วนะ มันได้แค่นั้นน่ะ <laughs> มาทีละสองนะ สวย อุ้ย เอว่ะเมื่อกี้นะ เสียดาย โอ้ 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 เอครับ มาได้อีกคอมโบ โอ้ยังไง10เม็ดนี้รู้เรื่อง พันมาแล้วว่ะ หลักพันคืนมาละ <laughs> เอ้ย มา สู้สุดใจครับ หน้าผี ยังไง 140เราต้องกอบกู้ ร่างเราคืนมา อุ้ยตัววายเชื่อมเนาะ ไม่มีเลย นิดนึง อู้ การหายใจอยู่นะ อุ้ย ผมเชื่อว่าถ้ามันมาอีกคอมโบหนึ่งเนี่ย ผมว่า มันจะดีนะ สวย อู้ โอ้เอ อ่ะ เรากอบกู้หน้าเราคืนมาอีกแล้ว <laughs> มา แตกนอกนี่แหละ มันต้องมีจังหวะมาดิวะ ปีผมไม่หวังแล้วนะ เพราะว่ายากที่จะเข้าละ โอ้ กีตาร์ อ่ะ <laughs> พอละ โอเค <laughs> ก็มีขึ้นมีลงนะ ก็ยังมีแบบ มีฟื้นประมาณ2รอบนะ2รอบ แต่สุดท้ายตายนะ <laughs> มันไม่ไหวอ่ะ มันไม่ได้ฟรีเนาะ มันได้แค่ รอบหนึ่งก็คือเบ็ด10เกือบจะหมดแล้วแหละ แต่ว่าฟื้นเข้าฟรีนะ อันนั้นก็คือถามว่าดีไหมก็โอเค ทำให้เรา ได้เข้าฟรีแล้วก็ฟื้นฟู <laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี อ่ะ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ